Tom habite à Lyon, son père habite à Caire หรือ Tom habite à Lyon, son père habite au Caire หรือ Tom habite dans Lyon, son père habite en Caire หรือ Tom habite en Lyon, son père habite dans Caire
อืม
ข้อนี้เราเห็นอะไร เราเห็นกริยา habiter ที่แปลว่าอาศัยอยู่กับชื่อเมืองสองเมืองก็คือลียงกับแกร์ตรงนี้ก็คือกรุงไคโรประเทศอียิปต์เวลาที่เราอยากจะบอกว่าเราอาศัยอยู่ที่เมืองนี้เมืองนี้เมืองนี้เนี่ยกริยา habiter ที่แปลว่าอาศัยอยู่เนี่ยจะต้องใช้คู่กับ preposition à เสมอ à แบบที่มีขีดข้างบนแบบนี้นะ ซึ่งเราสามารถวางชื่อเมืองตามหลัง à ได้เลยโดยที่ไม่ต้องมี le la หรือว่า les นำหน้า เช่น j'habite à Toulouse j'habite à Toulouse ฉันอาศัยอยู่ที่เมืองตูลูส หรือว่า elle habite à Paris elle habite à Paris นางเนี่ยอาศัยอยู่ที่เมืองปารีส ดังนั้นในคำถามข้อนี้ของเราเนี่ยเราสามารถตัด choice สามกับสี่ออกไปได้เลย ทีนี้กฎ à แล้วก็ตามด้วยชื่อเมืองเลยโดยที่ไม่ต้องมี le la หรือ les เนี่ยมันก็เป็นกฎที่ไม่ได้เป็นจริงเสมอไปแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือกฎนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นจริงแบบสัก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อะ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยเป็นข้อยกเว้น แล้วข้อยกเว้นตรงนี้เนี่ยมันคืออะไร ในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมันมีชื่อเมืองที่เอาแต่ใจตัวเองอยู่เหมือนกัน คือมันมีชื่อเมืองที่ถูกกำหนดมาว่าเวลาเขียนเนี่ยจะต้องมี le la หรือว่า les นำหน้าอยู่เสมอด้วย เช่น Le Havre ก็คือเมืองที่อยู่ตรงนี้ หรือ La Rochelle ที่อยู่ตรงนี้ หรือ Les Lilas ที่อยู่ตรงนี้ใกล้ๆกับปารีส และไม่ใช่แค่ชื่อเมืองในประเทศฝรั่งเศสเท่านั้นนะที่เอาแต่ใจแบบนี้ ชื่อเมืองบางเมืองในต่างประเทศก็โดนกำหนดมาว่าต้องมี le la หรือว่า les นำหน้าเสมอเหมือนกัน เช่น Le Caire หรือก็คือเมืองที่เรารู้จักกันในชื่อกรุงไคโรเมืองหลวงของประเทศอียิปต์ หรือ La Havane หรือก็คือเมืองที่เรารู้จักกันในชื่อเมืองฮาวาน่า เมืองหลวงของประเทศคิวบา หรือ Le Cap เมืองที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อเมืองเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้ พอมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย เวลาเรียกชื่อมันเลยต้องเรียกทั้งดุ้น จริงๆแล้วคำที่มันนำหน้าด้วย la เนี่ย มันไม่ใช่คำที่เจ้าปัญหาหรือว่าเรื่องเยอะ เพราะว่ามันสามารถจับมาวางข้างหลัง à ได้เลย เช่น Il habite à La Havane เขาอาศัยอยู่ที่เมืองฮาวาน่า หรือ Elle habite à La Rochelle นางเนี่ยอาศัยอยู่ที่เมืองที่ชื่อว่า La Rochelle ปัญหาเนี่ยมันอยู่ตรงที่คำที่ตามหลัง à ที่ขึ้นต้นด้วย le หรือว่า les ในภาษาฝรั่งเศสมันมีกฎประหลาดเนี่ยที่ว่าพอสองคำนี้มันมาจุ๊บกันปุ๊บ มันต้องแปลงร่างเป็นคำใหม่
แปลงร่าง ส้ม ล็อกกุญแจ
เวลาที่ à มันมาจุบกับ le มันจะได้ร่างใหม่เป็น au แบบนี้ และเวลาที่ à มันมาจุบกับ les มันจะได้ร่างใหม่เป็น aux แบบนี้ สองคำนี้เนี่ยออกเสียงว่า o เหมือนกันเลย เช่นสมมติอยากบอกว่าฉันอาศัยอยู่ที่เมืองเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้อย่างเงี้ย มันไม่ใช่ j'habite à Le Cap
Nope.
แต่มันเป็น j'habite au Cap เพราะพอ à มันมาจุบกับ le เนี่ย มันก็จะได้ร่างใหม่เป็น au หรือฉันอาศัยอยู่ที่เมืองเลลิลาในประเทศฝรั่งเศส มันไม่ใช่ j'habite à Les Lilas
Nope.
แต่มันเป็น j'habite aux Lilas แบบนี้ เพราะพอ à มันมาจุบกับ les มันจะได้ร่างใหม่เป็น aux ดังนั้นกลับมาที่คำถามของเรา อิตาทอมเนี่ยนางอยู่ที่ไหน นางอยู่ที่เมืองลียง ซึ่งเป็นชื่อเมืองที่ถูกจัดว่าเป็นชื่อเมืองทั่วไปที่ไม่ต้องมี le la หรือว่า les นำหน้า ดังนั้นเราสามารถเติม à ลงไปได้เลย ส่วนพ่อของนาง son père อาศัยอยู่ที่เมืองที่ชื่อว่าแก หรือก็คือเมืองไคโรประเทศอียิปต์ที่จัดว่าเป็นชื่อเมืองข้อยกเว้น เพราะในภาษาฝรั่งเศส เมืองนี้เนี่ยมันเรียกว่าเลแก ดังนั้นพอ à มันมาเจอกับ le มันเลยต้องแปลงร่างเป็น au เราเลยต้องเติม au ตรงนี้ชะนี้แหละ เดี๋ยวเรามาสรุปกันสั้นๆ กริยา habiter ที่แปลว่าอาศัยอยู่เนี่ยใช้กับ preposition à เสมอ แล้วชื่อเมืองโดยส่วนใหญ่แล้วแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเขียนตามหลัง à ได้เลยโดยที่ไม่ต้องมี le la หรือว่า les นำหน้า แต่ถ้าชื่อเมืองตรงนั้นมันเป็นข้อยกเว้นเนี่ยมันต้องหยิบมาทางดุ้น ซึ่งดุ้นที่มันมีปัญหาเนี่ยก็คือดุ้นที่มันนำหน้าด้วย le หรือว่า les เนาะ จริงๆเราว่าจำแค่ชื่อเมืองที่มันโดนบังคับให้นำหน้าด้วย le หรือว่า les ก็พอ เพราะว่ามันต้องอวตารแปลงร่างเป็น o กับ au จริงๆ ถ้าถามเรานะรู้แค่ว่าในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมันมีชื่อเมืองบางเมืองที่ถูกบังคับให้ต้องมี le la หรือว่า les นำหน้าเสมอก็พอแล้วค่ะ คือแบบไม่ต้องไปนั่งท่องจำอะไรอย่างเงี้ย แค่รู้ว่ามันมีอยู่ แล้วก็เวลาเจอเนี่ยจะได้แบบไม่ตกใจไม่แปลกใจ อย่างเช่นไอ้เมืองแบบเลแก เมืองไคโรประเทศอียิปต์อย่างเงี้ย หรือว่าเมืองเลลิลา จะได้ไม่ตกใจว่าแบบ เอ๊ะ ทำไมมันไม่ใช้ à นะ ทำไมมันใช้ au อะไรแบบนี้ เรามีแบบฝึกหัดเพิ่มให้อีก สาม ข้อนะคะ อยู่ใน description ลองเม้นตอบกันมาได้ ถ้าใครชอบวิดีโอแบบนี้ก็ฝากกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์วิดีโอ แล้วก็ฝากคอมเมนต์คำว่า Maxi ด้วยนะคะ